เอาใหม่ถามก่อน
คือ
G6PD มีโอกาสหายได้ไหม
G6PD ต้องบอกก่อนว่าไม่หายค่ะ เพราะว่ามันติดตัวเรามาตั้งแต่กรรมพันธุ์ตอนเราเกิดเลยทำให้เวลาเม็ดเลือดแดง
อืม
เวลามีสารมากระตุ้น แล้วเราไม่มีเอนไซม์ตัวนี้ป้องกัน เม็ดเลือดแดงเราก็จะแตกง่าย พอเม็ดเลือดแดงแตกเราก็จะซีด แล้วก็อ่อนเพลีย
อืม
แล้วก็อาจจะปัสสาวะออกเป็นสีโค้ก แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรา โฟกัสลงไปอีกนิดนึงเราที่เราเจอผู้ชายมากกว่า ก็เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย แม่น่ะเป็นพาหะ ยีนตัวเนี้ยยีนด้อยตัวเนี้ยค่ะถ่ายทอดจากแม่ซึ่งเป็นพาหะมาให้ลูกชาย
อืม
หลักๆเลยเช่นถั่วปากอ้า ซึ่งพวกนี้มันมีสารต้านอนุมูลอิสระที่จะไปกระตุ้นพวกเม็ดเลือดแดงเยอะค่ะ
อืม
หรือตระกูลถั่วอื่นๆก็ได้นะคะ
สวัสดีครับคุณหมอ
สวัสดีค่ะ
วันนี้เราก็อยู่กับคุณหมอนะครับอีกท่านหนึ่งคุณหมออาร์มรบกวนคุณหมอแนะนำตัวนิดนึงครับ
หมออาร์มนะคะ แพทย์หญิงอัญญรัตน์งานรุ่งเรืองค่ะ
คุณหมอครับแล้ว G6PD เนี่ยมันคืออะไรครับคุณหมอช่วยอธิบายแบบให้คนทั้งบ้านเราเข้าใจแบบภาษาง่าย
อ๋อ ก็คือโรค G6PD หรือว่าโรคถั่วปากอ้า แพ้ถั่วปากอ้าเนี่ยนะคะ ก็คือมันเกิดจากการที่เราน่ะพร่องเอนไซม์ G6PD
ๆอืม
ทำให้เวลาเม็ดเลือดแดง เวลามีสารมากระตุ้น แล้วเราไม่มีเอนไซม์ตัวนี้ป้องกัน เม็ดเลือดแดงเราก็จะแตกง่าย พอเม็ดเลือดแดงแตกเราก็จะซีด แล้วก็อ่อนเพลีย
อืม
แล้วก็อาจจะปัสสาวะออกเป็นสีโค้กค่ะ ซึ่งโรคนี้มันถ่ายทอดทางกรรมพันธุ์ บางคนเขาจะเจอตั้งแต่เกิดเลยค่ะ เพราะว่าเด็กเกิดมาบางทีตัวเหลืองซีดอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
คุณหมอเขาก็จะสกรีนเลยว่าพร่องเอนไซม์ G6PD หรือเปล่า ค่ะ หรือบางคนอาจจะเพิ่งมาเจอตอนโตก็ได้ บางคน กินถั่วปากอ้าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็อยู่ดีๆมีอาการซีดอ่อนเพลีย เข้าโรงพยาบาล คุณหมอเขาก็จะตรวจค่ะ
ครับแล้วเปอร์เซ็นต์ของที่ประเทศไทยเนี่ยมันมีการเกิดเยอะเยอะขนาดไหนบ้างครับโรคนี้
จริงๆจริงๆทั่วโลกเนี่ยเจอได้บ่อยนะคะ เจอได้เรื่อยๆเลย แต่ว่าในประเทศไทยเนี่ยก็อาจจะน้อยลงมาหน่อย ส่วนใหญ่เราจะเจอในผู้ชายมากกว่าค่ะ ผู้ชายเนี่ยในประเทศไทยเราเจอได้ประมาณ 15% แต่ผู้หญิงเราเจอแค่ประมาณ
อืม
3-4% ค่ะ
ครับซึ่งโรค G6PD เนี่ยก็คือสามารถถ่ายทอดทางพันธุกรรมได้
ใช่ค่ะ
ก็คือจากคุณพ่อคุณแม่
ใช่ค่ะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าเรา โฟกัสลงไปอีกนิดนึงเราที่เราเจอผู้ชายมากกว่า ก็เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย แม่น่ะเป็นพาหะ ยีนตัวเนี้ยยีนด้อยตัวเนี้ยค่ะ
อืม
ถ่ายทอดจากแม่ซึ่งเป็นพาหะมาให้ลูกชาย เราไม่ค่อยเจอในผู้หญิงเท่าไหร่ค่ะ
อืม อืม คุณหมอครับแล้ว G6PD เนี่ยตั้งแต่เด็กเราอาจจะตรวจเราอาจจะไม่มีอาการอาจจะไม่รู้ถูกไหมครับแล้วสิ่งไหนที่จะเป็นตัวกระตุ้นให้มันเกิด
ค่ะ
โรคได้ไวขึ้นให้เรารู้ได้ไวขึ้น
โอ้มีหลายอย่างมากเลยค่ะพี่ตูนก็คือสาเหตุนะคะหลักๆเลยเช่นถั่วปากอ้าซึ่งพวกนี้มันมีสารต้านอนุมูลอิสระที่มันจะไปกระตุ้นพวกเม็ดเลือดแดงเยอะค่ะหรือตระกูลถั่วอื่นๆก็ได้นะคะแต่จริงๆแล้วคือขึ้นอยู่กับคนว่าการแสดงอาการของพร่องเอนไซม์
อืม
G6PD ระดับมันมีสูงกลางต่ำแต่ละคนไม่เหมือนกัน
อืม
บางคนทานนิดเดียวไม่เป็นบางคนทานนิดเดียวเป็นเยอะอันนี้ก็มีได้ที่เจอบ่อยๆก็ส่วนใหญ่พวกตระกูลถั่วพวกถั่วปากอ้าค่ะแล้วก็พวกยาที่ประกอบด้วยซัลฟา
อืม อืม
ยาฆ่าเชื้อหรือว่าพวกยาต้านมาลาเรียอะไรพวกนี้ค่ะถ้าเกิดว่าใครเป็นเนี่ยเขาจะต้องพกบัตรแพ้ยาไว้เลยว่าเราเป็น G6PD มียาโอ้หลายสิบตัวมากเลยค่ะที่ประกอบด้วยพวกซัลฟาอะไรพวกนี้ค่ะที่เราห้ามใช้ค่ะ
อืม
แล้วก็แม้แต่ว่าพวกวิตามินซีหรืออะไรที่โดสสูงเยอะๆก็อาจจะกระตุ้นได้ค่ะ ลูกเหม็นการบูน
อ๋อ
พืช ผลไม้เช่นเชอร์รี่บลูเบอร์รี่หรือแม้แต่พวก tonic water อะไรพวกนี้ค่ะมันมีหลายอย่างอยู่
ที่จะไปกระตุ้นให้โรคมันเกิดขึ้นได้ไวขึ้น
ค่ะ ใช่ใช่ ใช่
ครับ
ค่ะ
และในฐานะที่คุณหมอเป็นคุณหมอความงามแล้วก็ดูแลเรื่อง
ค่ะ
anti aging ด้วยอย่างเงี้ยครับการที่คนเป็น
ค่ะ
G6PD เนี่ย
อืม
ก่อนทำหัตถการหรือว่าการให้วิตามินเพราะว่าหมอบอกว่ามีวิตามินซีที่เราต้องคำนึงถึงเสมอก่อนที่จะให้สำหรับคนกลุ่มนี้
ค่ะ ค่ะ ใช่ใช่ ค่ะ
เนี่ย คุณหมอแนะนำว่าต้องตรวจอะไรก่อนไหมหรือต้องทำไงให้ปลอดภัยดีกว่าแล้วเราสวยด้วยปลอดภัยด้วยสุขภาพดีด้วยอย่างเงี้ยครับ
อ่า ค่ะ ใช่ใช่คืออันเนี้ยเป็น point ที่เหมือนกับว่าส่วนใหญ่คนไม่ค่อยทราบกันด้วยนะคะเพราะว่าเดี๋ยวนี้เราก็ดูแลสุขภาพกันเยอะใช่ไหมคะเรา
อืม
drip วิตามินซึ่งวิตามินซีเนี่ยเป็น antioxidant ตัวหลักเลยซึ่งส่วนใหญ่วิตามิน ในที่เรา drip อะค่ะมีส่วนผสมอยู่แล้ว
อืม
แต่ส่วนใหญ่ไม่ได้ตรวจกันเลยไม่ได้ screening เลือดไม่ได้ตรวจว่าเรามีภาวะพร่องเอนไซม์ G6PD หรือเปล่า อันเนี้ยเป็นข้อที่อยากจะเตือนว่าต้องระวังด้วยเพราะเราอาจจะไม่ปลอดภัยบางคนจะไป drip วิตามินโดยไม่ตรวจแล้วได้โดสสูงเกินไปอีก กลับมาบ้านซีดอ่อนเพลียปัสสาวะสีโค้กใช่เลยค่ะก็คือเป็นภาวะพร่องเอนไซม์
อืม
G6PD เพราะฉะนั้นแนะนำว่าควรจะเลือก
ครับ
คลินิกที่มี screening test ตัวนี้ค่ะ
ก็หมายความว่าก่อนที่คุณจะทำหัตถการเกี่ยวกับการดื่มวิตามินเนี่ยเพราะมันเกี่ยวกับเส้นเลือดเราเนาะก็ต้องตรวจภาวะของ
ค่ะ ใช่ค่ะ
G6PD ก่อน
ก็เป็นหนึ่งอย่างที่เราควรจะตรวจค่ะ
ครับแล้วก็ถ้าใครทราบอยู่แล้วก็ควรแจ้ง
ถูกต้องค่ะถูกต้อง
คุณหมอแล้วก็แจ้งพี่ๆที่ดูแลที่คลินิกที่ตัวเองดูแลอยู่
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ครับถามก่อน G6PD มีโอกาสหายได้ไหม
G6PD ต้องบอกก่อนว่าไม่หายค่ะ เพราะว่ามันติดตัวเรามาตั้งแต่กรรมพันธุ์ตอนเราเกิดเลยค่ะ
อ่ะ เรารู้แล้วว่า G6PD เนี่ยมันไม่ได้หายแต่เราสามารถอยู่กับมันได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
ด้วยวิธีการเนื่องไลฟ์สไตล์ของเรา
ใช่ค่ะ
อาหารการอยู่การกินเนี่ยอยากให้คุณหมอแนะนำทางบ้าน
ค่ะ ค่ะ
ว่าคนที่อาจจะมีภาวะอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับดูแลตัวเองยังไง
อืม คือนอกจากว่าเราหลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้นตะกี้ที่หมอพูดไปแล้วอะเนาะเราก็อาจจะต้องพกบัตรแพ้ยาด้วยอันนี้คือสำคัญมากเพราะว่า list รายการยาเยอะมากเลย
อืมอืม
ค่ะคนที่เป็น G6PD เวลาที่ไปหาหมอหรือว่าไปซื้อยาตามร้านขายยาเราจะต้องบอกด้วยว่าเราเป็นโรคนี้แล้วก็ยื่นบัตรแพ้ยาให้เขาว่า มียาอะไรบ้างที่ห้ามใช้
ไม่ต้องอาย
ค่ะ โอ้มันเยอะมากจำไม่ได้
หมายถึงว่าลูกค้าที่ไปหาคุณหมอหรือไปซื้อยาที่ร้านเภสัชนะไม่ต้องอายเลยโชว์เขาเลย
ถูกต้องถูกต้องโชว์เลยเพราะว่าโรคนี้จริงๆเจอได้เรื่อยๆค่ะแต่ว่าเราอาจจะไม่รู้หรือเพิ่งมารู้ตอนโตอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม แล้วให้คุณหมอย้ำเรื่องการรับประทานอาหารหน่อยเพราะว่าทุกคนบางทีอ่ะเราก็ไม่รู้นะว่าเราจะกินอะไรบ้างแบบเบื้องต้นอะไรอย่างเงี้ยครับ4-5
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อย่างเนี่ยครับ
ก็คือว่านอกจากว่าหลีกเลี่ยงพวกถั่วปักอ้าหรือว่าผลไม้ตระกูลพวกเบอร์รี่อะไรพวกนี้แล้วนะคะเวลาที่เราทานอาหารเนี่ยเราอาจจะต้อง
อืม
เลือกนอกจากครบ5หมู่แล้วอาจจะเลือกสิ่งที่มันเป็น antioxidant ที่อุดมไปด้วย วิตามินหรืออะไรพวกนี้ค่ะทำให้เราร่างกายแข็งแรงแล้วก็เพื่อให้ร่างกายเราเนี่ยมันสู้กับ stress ได้เวลาที่เราเจอสิ่งกระตุ้นเม็ดเลือดแดงเราก็อาจจะ มีโอกาสที่จะแตกน้อยลงอันนี้ก็มีส่วนพักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็ ทานอาหารให้มีประโยชน์ใช่ไหมคะออกกำลังกายอันนี้ก็มีส่วนค่ะแต่ออกกำลังกายหนักเกินก็ stress นะก็เครียดอีกเดี๋ยวอดนอนก็เม็ดเลือดแดงแตกได้อันนี้ทุกอย่างต้องสายกลางค่ะ
ไปทางนี้กลุ่มนี้
ให้จริงๆแล้วอ่ะมันกินได้นะแต่บางคนน่ะที่เขาเป็นภาวะพร่องเอนไซม์เยอะอ่ะเขาอาจจะกินไม่ได้กินพาราก่อนแต่ถ้าไม่แน่ใจจะกิน
อัดด้วยนะ
NSAID อะไรอย่างเงี้ยก็คือ ไปหาหมอดีกว่า
อืมอืม
เพราะว่าจริงๆมันก็มียาแก้ปวดอย่างอื่นคือหมอแค่จะบอกว่าจริงๆแล้วอ่ะ NSAID บางตัวเขากินได้นะคนที่เป็น G6PD อ่ะไม่ใช่กินไม่ได้เลยมันขึ้นอยู่กับระดับว่าเขาพร่องมากหรือน้อย
อืม อืมคุณหมอครับแล้วถ้าสมมติเราเป็น G6PD อยู่แล้วเราสามารถบริจาคเลือดได้หรือเปล่า
ค่ะ จริงๆเบื้องต้นหมอว่ายังไม่แนะนำค่ะเพราะว่าเราอาจจะทำให้เกิดภาวะเม็ดเลือดแดงแตกได้
อืม
แล้วมันจะอันตรายกับตัวเราค่ะแต่ว่าถ้าต้องการที่จะบริจาคจริงๆหมอแนะนำว่า1พักผ่อนให้เพียงพอแล้วก็ดื่มน้ำเยอะๆแล้วก็ลองสกรีนดูว่าเราพร้อมที่จะบริจาคหรือเปล่าเพราะบางที่ก็สามารถบริจาคได้แต่ในเบื้องต้นจริงๆไม่ค่อยแนะนำค่ะ
อืม คุณหมอครับมันมียาสองตัว
ค่ะ
ที่คนไข้ชอบมาถามอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม
เอนเซกกับยาซันฟากับ
ค่ะ
ซันเฟตเนี่ยครับ
ค่ะ
มันมีอันตรายต่อคนที่เป็นภาวะ G6PD หรือเปล่าครับคุณหมอ
อ๋อต้องบอกก่อนว่าจริงๆซัลฟากับซัลเฟตนี่คือจะเป็นคนละตัวกัน ส่วนใหญ่คนที่พร่องเอนไซม์
อืม
G6PD เราจะต้องระวังยาที่ประกอบด้วยอนุพันธ์ของซัลฟา ค่ะก็ตะกี้ที่บอกไปพวกยาฆ่าเชื้อหรืออะไรพวกนี้ค่ะยามาลาเรียอะไรพวกนี้ค่ะอันนั้นคือเราห้ามอยู่แล้วนะคะแต่ว่าจริงๆแล้วซัลเฟตเนี่ยมันอาจจะเป็นอนุพันธ์ของพวกกลุ่ม
อืมอืมอืม
ยาอย่างอื่นหรือว่าเป็นกลุ่มพวกยาท้องผูกอะไรพวกนี้ค่ะซึ่งจริงๆไม่เป็นไรอันนี้ไม่เป็นไรใช้ได้ค่ะ
วันนี้ก็ขอบคุณคุณหมอมากนะครับสำหรับข้อมูลสำหรับให้คนที่เป็น G6PD อยู่ว่าหนึ่งเราสามารถดูแลทั้งความสวยของเราได้ด้วยอย่างปลอดภัยแล้วก็ดูแลเรื่องสุขภาพทุกๆวันการไลฟ์สไตล์ต่างๆวันนี้ขอบคุณคุณหมอมากนะคะขอบคุณมากครับ
ค่ะ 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 ขอบคุณค่ะ
เซลล์เม็ดเลือดแดง คือเซลล์ชนิดหนึ่งในเลือดที่มีหน้าที่หลักในการลำเลียงออกซิเจนจากปอดไปยังเนื้อเยื่อต่างๆทั่วร่างกาย และนำคาร์บอนไดออกไซด์จากเนื้อเยื่อกลับไปยังปอดเพื่อขับออก ลักษณะของเซลล์เม็ดเลือดแดงมีรูปร่าง แบน กลม ตรงกลางเว้า ไม่มีนิวเคลียสเมื่อโตเต็มที่ และมีสีแดงจากโปรตีนฮีโมโกลบินที่ช่วยจับออกซิเจนและคาร์บอนไดออกไซด์ หน้าที่ของเซลล์เม็ดเลือดแดงคือขนส่งออกซิเจนและคาร์บอนไดออกไซด์และรักษาความเป็นกรดด่างในเลือด เซลล์เม็ดเลือดแดงจะมีอายุประมาณ 120 วัน หลังจากนั้นจะถูกทำลายโดยม้ามและตับ หากเซลล์เม็ดเลือดแดงมีจำนวนต่ำกว่าปกติอาจทำให้เกิดโรคโลหิตจาง มีอาการเหนื่อยง่าย หน้ามืด ใจสั่น และหากมีจำนวนสูงกว่าปกติอาจเกิดจากภาวะขาดน้ำหรือโรคบางชนิด เช่น โรคเม็ดเลือดแดงมากเกินไป